ซื้อหยังตาตัวนี้
เพชรใหม่เชียงยืนครับ
เจ้าเพชรใหม่เชียงยืนเนาะตาเนาะ
เจ้าเพชรใหม่เชียงยืน
โอ้ยเป็นลูกเต้าเล่าไผครับ
พ่อบึ้มครับพ่อบึ้มพันล้านครับ
พ่อผมมือนี้ก็พอดีนะครับผมขับรถกำลังจะกลับบ้านนะพี่น้องโอ้เห็นควายงามนะครับผมโตยางงามเลย จนได้ไปกลับรถนะครับผมกลับรถกลับมาขอทายขอถามสอบถามพ่อตาเพิ่นนะครับผมมือนี้สิเป็นผู้ใดนะครับผมเดี๋ยวเสียผ้าพี่ผ้าน้องไปชมกันเลยนะครับ ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาซื้อหยังครับตา
ตาประทวนครับ
ตาประทวนเนาะตาเนาะ
ครับตาประทวนหงทับครับ
อยู่ใสเนาะครับตอนนี้
อยู่เชียงยืนครับ
บ้านหยังพ่อ
บ้านเชียงยืนหมู่18ครับ
บ้านเชียงยืนบ้านเชียงยืนกับนี่เลยเนาะ
ครับอยู่อำเภอเชียงยืนเลยครับ
ครับอำเภอเชียงยืน
ครับ
จังหวัดขอนแก่นเนาะตาเนาะ
จังหวัดสารคามห้องเลยครับ
โอ้ยจังหวัดสารคามนะครับผม
ครับ
โอ้ยป๊าดนะครับผม ตาเลี้ยงควายมาจากปีละตา
โอ้เลี้ยงมาจะโดนเราได้ลูกหลายปีแล้ว
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นตั้งแต่ออกโรงเรียนน่ะลูก
ก็คือเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายตะกี้ก็เลี้ยงธรรมดามากกันมา
อ๋อเป็นควายอัน
นั่น พื้นบ้านเฮานี่ล่ะตะกี้
ควายบ้านๆควายพื้นถิ่นเฮาบ่
คือพื้นถิ่นควายบ่นั่นก็งามอยู่แต่ว่ามันบ่มีนั่นแต่
บ่มีสายพันธุ์บ่มีสายเลือด
บ่มีสายพันธุ์ไม่แต่นั่นลูกนั่นเชิงธรรมดาน้ำบ้านเฮา
แล้วอันไอเปลี่ยนแปลงจังไหนครับคือเด็กเขามาเลี้ยงควายงาม
โอ้บัดนี้พอพาเลี้ยงมากก็มาเลี้ยงควายงามก็เลยเลี้ยงมาเลยลูก
ครับ
เลี้ยงควายงามก็ซุ่มพันธุ์งามๆ
โอ้ปรับเปลี่ยนจากควายบ้านๆมาเป็นควายงามนี่
นี่ล่ะ บ้านๆมากก็เลี้ยงเป็นควายงามอยู่ดี
จักปีแล้วเปลี่ยนจากควายบ้าน
โอ้มาสิเป็น40 ปีแล้วล่ะลูกเลี้ยงมานี่
โอ้ก็คือพัฒนาควายงามมา
พัฒนาควายงามมา
เปลี่ยนจากควายบ้านมาเป็นควายงามเลย
ควายงามเลยเป็นบ้านเป็นควายงาม
โอ้ ตอนนี้มีจักโตครับตา
มี4 ตัวลูก
มี4โตเนาะครับเนาะ เอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งเลยโตนี่ละโตพอพันโตหลักเลย มาซื้อหยังตาตัวนี้
เพชรใหม่เชียงยืนครับ
เจ้าเพชรใหม่เชียงยืนเนาะตาเนาะ
เจ้าเพชรใหม่เชียงยืน
โอ้ยเป็นลูกเต้าเล่าไผครับ
พ่อบึ้มครับพ่อบึ้มพันล้านครับ
พอเบิ่มพันล้านแม่เด้ครับ
แม่สาวนั่งของเฮานี่แหละครับ
อ๋อคือแม่กับบ้านคือควายที่เฮาเลี้ยงพัฒนามาเรื่อยๆเป็นสายอีสานบ่ตาหรือ
แม่กับบ้านครับ พัฒนามามันก็เลยมาใหญ่มากครับ สายอีสานเฮาเลยครับบ่มี
สายดั้งเดิมเลย
สายอื่นบ่มีสายอื่นมีสายอี้สานโดยตรงเลยครับ
โอ นี่คือเป็นแม่พันธุ์นี่เป็นควายพื้นถิ่นดั้งเดิมเฮา
พื้นถิ่นดั้งเดิมเฮา
ที่เฮาแบบพัฒนาผสมพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
พัฒนา ผมมันมาเรื่อยๆก็เลยใหญ่มาเรื่อยๆเลย
โอ้ อันนี้ เจ้าเพชรใหม่เชียงยืนนี่ลูกคอกหรือว่าไปซื้อมา
ไปขายไปแล้วก็ไปซื้อขึ้นมาลูก้
โอ ขายไปตอนน้อยๆบ่
ตอนน้อยๆก็ไปน้ำตามขึ้นมามันติดแม่มันไป
ปาดอ๋อขายกับแม่กับลูกไป
แม่กับลูกไป
แล้วจังใดคือได้ไปได้กลับมา
บัดนี้มันคืออยากเลี้ยงเสียดายมันก็เลยนํไปก็เลยได้เขา
โอ้คิดพ่อจังสิบ่
คือพ่อของเจ้าของนํไปอาจสิยั่งก็เลยยั่งอีหลี
โอ้ ยังเพิ่นเลยให้ลูกกลับคืนมา
ก็ลูกกลับขึ้นมาตัวแม่กับเพิ่นบ่ให้บัดนี้ตัวแม่เขาเจ้าก็ปล่อยไปได้ราคาดีเขาเจ้าก็ปล่อยไปแล้ว
โอ้ ตาบอกได้บ่ครับเอามาตอนนั้นจักปีขึ้นหลังแล้ว
เอามาพอเอามาได้3 ปีนี่4 ปีนี่
4 ปีนี่
4 ปีนี่
อ๋อปีที่4 ปีนี่
ปีที่4ค่าอยู่นี่
อายุของเขาเด้
อายุเขาหาเขาพรรษาเขาหาพอดี
อ๋อแสดงว่า เขาเอามาตั้งแต่ปีกว่าๆ
ปีกลัว
อ๋อ บอกได้บ่ครับราคาหลายปานใดตอนเฮานำเขามาตอนนั้น
เอานั่นพ่อมา270,000ช่วงนั้น
ช่วงนั้น
ช่วงนั้น 270,000 บ่ทันได้แห้งพ่อนั่นพ่อซื้อขึ้นมาเลย
ขนาดราคาควายยังม้อนแห้งปานนี้ ปาด
270,000เลยพ่อซื้อมา
โอ้ถือว่าซื้อแพงเนาะตาเนาะ
ซื้อแพงคนก็ว่าพ่อเป็นบ้าเบิดบ้านจึงยื่นเลย
<laughs> ซุมื้อนี่เป็นจังได
สุมือเจ้านี่เขาให้พ่อ7แล้วพ่อท่านปล่อย
ปาดส่วนสูงของเขาเท่าไหร่ตา
165
165นะครับผมปาด โอ้งามแห้งพี่น้องเมืองครับ ควายผู้ตัวนี้ โอ้ยอันอัตลักษณ์เขานี่ ชัดเจนเนาะตาเนาะ
ครับชัดเจนตาแต้มแก้มตั้มอ่องถุงขาหางเลือกหน้าโหนก
ตาแต้ม ข้อข้องโอ้ เดี๋ยวจะไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งลำตัวนะตาโอ้นิ่งดีขนาดนะครับผมเชื่องเชื่องเนาะตาเนาะ
เรื่องลำโต ยืนดีๆลูกยืนดี เชื่องเชื่อง
เบิ่งครับ
ว่าไปยัง
หาบเข้าหาปีโอ้น้ำเชื่อนี่แข็งแรงเลยเนาะ
เชื่องน้ำแข็งแรง
ปาดเบิ่งครับความยาวของลำตัวนะครับพี่น้องเบิ่งครับอ้วนนะครับเลี้ยงธรรมชาติบ่ตา
ธรรมชาติ
มีอาหารเสริมบ่
เสริมนิดหน่อย
เสริมนิดหน่อยนะครับ
เสริมนิดหน่อย
อู้นี่ครับพี่น้องเบิ่งบั้นท้าย
ยืนดีๆลูกยืนดีๆเสริมนิดหน่อย
หนาเลิกนะครับผมเบิ่งครับหางยาวนะครับผม ก้านขาหลังดีนะครับผมไข่เบิ่งครับไข่เสมอนะครับผมเบิ่งครับอาจจะบิดนิดหน่อยแต่ว่าไข่เสมอดีนะครับผมงามเฮี้ยงนะครับพี่น้องอยากให้เบิ่งจุดเด่นของเขานี่ที่ผมเห็นนี่อัตลักษณ์นี่เด่นเลย เพราะว่าแต้มอัตลักษณ์เขานี่แบบมันชัดเจนมันเห็นแต่ไกลเลยนะครับผม แล้วก็เขาข้อดีกายดี
ถ่ายดี
ที่สำคัญที่ผมเห็นลำตัวเขาเนาะตาเนาะ
ครับ
ลำตัวเขาจากหลังลงมาอันท้องช่วงท้องนี่ลำตัวคือว่าควายเลิกเนาะ
อยู่ดีๆขั้วเลิกผมเป็นขั้วเลิกขั้วอ่างไงเขาเอิ้น
ควายสูงโตมอนควายสูงขาเนาะ
ขั้วสูงโต
โอ้ยเบิ่งครับหนาเลิกแห้งนะครับผมพี่น้องเบิ่งครับโอ้ยงามแห้งนะครับแม่นี่เป็นสายอีสานเลยเนาะ
สายอีสาน
กับพ่อเบิ่ม
สายอีสานโดยตรงเลย
อ๋อ แสดงว่าแม่ของเขานี่ตาทับกับเจ้าของเอง
ทับเขาเจ้าของเอง
โอ้มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
โน่ถึงสิบ่มีใบบ่มีหลอดก็สร้าง
มั่นใจเลย
มั่นใจเลยเนาะว่า
มั่นใจ
ว่าใบสายพันธุ์นี่ชัดเจน
สายพันธุ์ที่ชัดเจนเลยล่ะ
มูดนะครับ
ลูกก็ส่งแล้วปล่อยไปแล้ว150,000
ลูกของเขาน่ะ
ลูกของเขาปล่อยไปแล้ว150,000
โอ้นะครับผมที่อยู่นี่ก็เหลือ4ตัวที่เขาเลี้ยงไว้
เอาเหลือสี่ตัวท้องทุกตัว
ท้องเบิดแล้ว
อีก 2 เดือนคลอดเลยลูกตัวนี้โดยตรง
ครับ โอ้ลูกเจ้า
บ่ทับของพื้นทับของเจ้าของโดยตรง
เฮ็ดใหม่เชียงยืนเนาะตาเนาะ
เพชรใหม่เจ้าเพชรใหม่เชียงยืน
บ่หาแม่พันธุ์มาใส่อีกบ่
ก็อาจสิหาอยู่เพราะว่ากับนั่นเพราะว่าอยู่ช่วงนี้มันสถานที่มันท่านดีปานใดมันยาก
อ๋อคือคนเฮ็ดนาเนาะตาเนาะ
คนเห็นหน้าพ่อแต่ช่วงนั้นพ่อสิเอาเขาอยู่
ครับ
ว่าเอาเขาแท้
แล้วบาดนี้คันหาพี่น้องอยู่ใกล้ๆได้เบิ่งคลิปแล้วอยากเอามาผสมนี่ตารับผสมจักบาท
2,000
โอ้ถูกเด้
ถือมาสมแต่ว่านอกพ่อบ่ออก
ถูก
มันขึ้นรถลำบาก
แต่ว่า อ๋อมันตัวใหญ่เนาะตาเนาะ
มันก็ตันหกแล้วไหม
ปาด
อยู่ดีๆลูก
ใหญ่แห้งเลยพี่น้องมึงครับ
ตันหกเลย
เจ้าเพชรใหม่เชียงยืนกะ
ช่วงไปประกวดงานเกษตรมันไม่ใช่ปานนี้กับงานอยู่หม้อ
อ๋อ เคยเอาเขาไปหม้อขอผมบ่
เขาไปหม้อแล้วรุ่นท่องใบสู่รุ่นท่องใบเลย
อ๋อกะ
สู่รุ่นใหญ่ของเจ้าของอายุหน่อยสู่รุ่นใหญ่เลย
ครับ โอ้แต่ว่ากับค่าผสมถึงเนาะตาเนาะ
ถือก็ว่าบ้านเฮาเนาะ
ให้พี่น้องเพิ่นได้ผสมเนาะถ้าเพิ่นมีควายบ้านๆอยากพัฒนาเนาะ
อยากพัฒนาก็ให้เลยละให้นั่นเลย
2,000
2,000 ประกันติด
แล้ว เอาจนติดเลย
จนติดประกันติด
บ่ว่า 3เทื่อ4เทื่อ
บ่ว่า3เทียประกันติด
เอามาได้ตลอดเลย
มาได้
ซ้ำให้เลย
ทำให้
โอ้เบิ่งครับงามแห้งนะครับผมพี่น้องเจ้าเพชรใหม่เชียงยืนนะครับผม ป้าตาพาไปเบิ่งอันซุ่มลูกเขาเนี่ย ผูกเข้าไว้ได้บ่ครับ
ได้ผูกเล่าไว้ก็ได้
เดี๋ยวผูกไว้ก่อนนะตาเนาะ
ไว้
ผู้งามแห้งนะพี่น้องใกล้ๆเชียงยืนนี่ตัวนี้นะครับผม นี่คือควายแบบว่าควายแบบ บ้านๆแบบแต่ว่าสายพันธุ์ดีนะพี่น้อง
ใหญ่เลยล่ะ
โอ้ยนี่ครับผมนี่ผมเป็นแบบ YouTube เนาะมาถ่ายเพื่อพี่น้องบ่หูนะครับผมนี่ คันผู้ใดแบบคิดบ่ออกหรือว่ามีปัญหาการแบบว่าจับสัตว์มีปัญหาการผสมเทียมบ่ติดนี่นะครับผมแถวเชียงยืนนะครับมหาสารคามตาหยังก็ครับ
ตาประทวนหงทับครับ
ตาประท้วนนะครับผมพี่น้องถามหาเลยเนาะตาเนาะ
บ่ติดกรมทางหลวงเลย
อยู่อ๋อคอกอยู่ติดกรมทางหลวงบ่ตา
ของกรมทางหลวงหมวดการทางเลย
อ๋อเส้นไอ้สีไปอัน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ
นานี่เลยนา สารหลังเวียงเลยยดยดยด
นะครับผมอ่ะ
นี่ท้องแล้วยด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 
มาเบิ่งแม่พันธุ์เนาะตาเนาะ
ยอยอยยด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 
ยอยออีหล่ะ ยอยอยอ
ยดยดยด
อ๋อมาเบิ่งลูกเพิ่นก็ได้
มาเบิ่งตัวลูกมันก่อนนี่
เบิ่งลูกก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้ลูกคอกเขาเบิดเลยบ่ตา
ลูกคอกเลยลูกโตเจ้าเพชรไม้โดยตรง
ตัวแม่นั่นเด้
โตแม่นั่นเพราะว่าแม่นั่นขายเขาวิไลฟาร์มพอมันแม่มันแม่นั่น
อ๋อเป็นลูกของแม่นั่น
ลูกของแม่นั่น
ตัวนี้ก็ลูกของแม่นั่น
แม่นั่นก็ลูกของแม่ตัวนี้ปีสี่เขา2
อ๋อ
เดือน
ป๊าดเบิ่งพี่น้อง แข้งขาไหมพี่น้องปีสี่เขา2 เดือนบ่ตา
ปีสี่เขา2 เดือนสิเต็มนี่
อ๋อแสดงว่ากับ13สี่เขา14 เดือน
สี่เขา13 เดือน
อ๋อสี่เขา13 เดือน
สี่เขา13 เดือน
โอ้เบิ่งพี่น้อง ควายหน่อยอายุ13 เดือนนะครับผมเบิ่งครับ
ยศ
ตัวนี้ขายแล้วเนาะตาเนาะ
ตัวนี้ขายแล้วตกไปแล้วลงไป เบอร์เฟอร์บ้านสร้างปลาจีนแล้ว
ราคานี่เพิ่นสิบ่ว่าบ่เฮาบอกราคานี่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ว่าเป็นหยังบอกเลยปล่อยแล้วแสนหาเลยล่ะตัวนี้
คือบ่ได้มัดจำเลย
บ่ได้มาจำเสียงกันโดยตรงเลย
ให้เบิดทุกบาทเลย
ให้เบิดทุกบาทบ่มีเหลือ
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เขา
สิได้อยู่ดอกเนาะตา130เนาะสูงนี่
ไว้มันสิ134 35แล้ว
บ่ตาโอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง อัตลักษณ์นี่แบบคอไหมาเต็มๆเลยนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ครับ แก้มจำชัดเบิด
แล้วก็กว้างเอิกเขากว้างดีนะครับเบิ่งครับ
กว้าง กว้างโตโตลำโตเงา
ยาวเนาะตาเนาะ
เงาเลยล่ะ
แล้วก็หลังตรงดีนะผมว่า เบิ่งครับถ่ายเต็มนะครับพี่น้องเบิ่งป๊าด งามแห้งนะครับลูกอู้นี่ ควายแบบว่าเอาแบบว่าเขาเลี้ยงแบบไทยบ้านเลยเนาะตา
ไทยบ้านเลยตัวนี้บ่ได้กินหยังเลยบ่ได้กินหยังเลยล่ะธรรมชาติ
แม่เขาก็ทรงลูกดีเนาะตาเนาะ
แม่ทรงเลยล่ะแม่ทรง
โอ้ยข้อยางหนาพี่น้องมึงครับข้อตันข้อหนาดีโอ้ยมือนี่ ผมตาที่แรกผมเลิกกายไปแล้วเด้ไปฮอดปั๊มน้ำมันหมุนเด้เป็นกิโลหนึ่งผมโอ้ยบ่คักใจขี่รถกลับลบมาโอ้มา ขอถ่ายตามันก็นะเพื่อให้พี่น้องได้ชม
บ่ว่าดอก บ่ว่าให้พี่น้องได้เฮาได้ส้ม
นี่นะครับโอ้ตาก็ใจดีนะครับผมกับมาแบบ
บ่ผม
บ่ฮู้เลยขอถ่ายเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าแบบมันบ่คักใจผมเห็นผ่านๆแบบโอ้ยต้องกลับไปจังสินะพี่น้องมันแบบมันติดตาแห้งว่าโอ้ยมาโตใหญ่ครับแก จังสิหนาปึกเลยเห็นตอนนั้นขนาดขี่รถแบบเร็วๆผ่านนี่พี่น้อง อู้งามมีซื้อบ่ครับตาตัวนี้
ตัวนี้ทองคำครับ
เจ้าทองคำ
เจ้าทองคำ
ลูกพ่อเพชรใหม่เชียงยืนู
ล กเจ้าเพชรใหม่เชียงยืน
ปาดงามงามโอ้ฝนกำลังตก
แม่ไม่ใหญ่แต่ส่งลูก
ส่งลูกอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่บ่ใหญ่แม่บ่ใหญ่เลยล่ะส่งลูกเลย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เขาปาครับตาเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เขาเนี่ย งามหลายนะพี่น้องเบิ่งครับมันก็สมราคาล่ะครับผม ควายสายพันธุ์ดีนะครับผมเบิ่งครับ พอพันธุ์ก็ชัดเจนเนาะตาเนาะ
พอพันชัดเลยล่ะพอบ่มีไปเปลี่ยนแปลงเลยล่ะ
เพราะว่าแม่พันธุ์ก็เข้าเป็นคนเพาะออกมาเอง
เฮาเป็นครอบบ่ได้ไปตัวผู้ใดเลยเจ้าของทับเอาเองเลย
เบิ่งครับนี่ตาเราก็เลี้ยงอยู่ พื้นที่ก็เริ่มแคบแน่เพราะว่าอัน เฮ็ดหน้าเนาะตาหน้าตาบ่ครับนี่
คนทำหน้าหลายเห็นหน้าหลาย นี่นั่นนี่ขึ้นนั่นนะบ้านนั่นนะคอกนั่นคอก
อ๋อคอกกะยุหัน อ๋อนั่นคอกกะยุหันนะ ครับผมเบิ่งครับพี่น้องมาเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับสิซ้ำแม่เหรอครับควายปี
ยัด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  สูงกว่าแม่แล้ว
เดือนหนึงอ่ะ
ยัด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 
อ๋อหัดขาแล้ว
ยัดยัดยัด
ย่อยๆล่ะโอ้แม่กับบ่ใหญ่คักปานใด
แม่บ่ใหญ่แต่ว่าส่งลูกเลยล่ะ
โอ้แต่ว่าหันหนาเนาะตาเนาะ
นะ
แม่เขาหนาเนาะ
ยัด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 
แม่ก็ประมาณ130
แม่135
35 36เนาะ แต่ว่าหนาแห้งนะพี่น้องเป็นควายที่หนานะครับผม โอ้ปลายหูงอผมได้พี่น้อง
ยัดยัดยัด
แต่กับบ่ฮู้ว่าแม่ของเขานี่สายพันธุ์ใดตาจักบ่
แม่ของเจ้าของเลย
อ๋อคืออัน
สมัยนั้นพ่อขายไปเวียดนามแล้วพ่อเดียว
ลูกคอกของเขาเอง
ยัด ลูกคอกเลยไม่ได้เอาคุ้ยผู้อื่นเขายัดยัด
อ๋อ
ยัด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 
เบิ่งครับงามแห้งนะครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ
ถอยถอยถอย ยัดยัด
โอ้ฝนกำลังตกแห้งนะพี่น้องก็จะเฝ้าไทยๆแล้วล่ะฝนกำลังลงเริ่มแห้งแล้ว
ถอย
ให้พี่น้องมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับโอ้เสือกกับของขาควายตาเราบาด <laughs> เบิ่งครับ
หมุน
โอ้เบิ่งครับลูกเหลืองงามสีเหลืองงามแห้งนะครับพี่น้อง
หมุน
เบิ่งครับพ่อซื้ออยู่นี่150,000นะครับผม
ถอย ถอย
เบิ่งครับ
ยัดยัด
งามนะครับพี่น้อง
นะ แม่พ่อใหญ่แต่ว่าหู
โอ้
ดี
สามอ่องพร้อม
ยัดยัด
เขาวงงามดีนะครับได้จักลูกแล้วครับตานี่
นี่ลูกตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามค่าท้องนี่
ตัวที่สามข้าท้อง
อ๋อตัวแม่นั่นตัวแรก
ตัวแรกตัวที่สอง
ท้องจักเดือนเหรอครับตา
ว่าที่คลอดเลยนมใหญ่แล้ว
โอ้นมมันลงแล้วเนาะตาเนาะ
นมมันลงแล้ว
แล้วก็อวัยวะเพศเริ่มบวมแล้วเนาะตา
เริ่มบวมแล้ว
ป๊าด
บอลสูงแต่ว่าหางหนา
อู้หนาอีหลีความตาเราถ้าลูกโตออกมาเนี่ยขายให้ผมจะบ่
ว่าคันเป็นคุ้ยเมียพ่ออยากพ่อว่าอยากเห็นคุ้ยเมียอะไรอยู่นี่
ท่านเป็นตัวผู้แบ่งให้ผมเด้อ
ยอด ตัวผู้ไปแว่งไง
ครับโอ้งามอยู่บ่เป็นหยังครับตาปล่อยเขาเลยเข้าท้องอยู่นะครับผม
ตื่น
อาจจะตื่นๆนะครับผม
โน่นนั่นเข้ากล้องมาเลย
โอ้งามงาม แม่หนาเนาะตาเนาะ
เมียหนาแต่ว่าบ่สูงหนา
บ่สูงนี่ตาแล้วก็
แต่ว่าคุณแม่เข้ามันก็ใหญ่เด้
แม่เก่าน่ะ
ใหญ่สูงหนาเป็นตาย่านนั่นแหละมันนั่นตึกบึกคือกันนี่แหละ
ครับอู้นี่ถ้าเบิ่งลูกแรกกับลูกสองลูกไปเบิ่งลูกตัวแรกของเขาตัวแรกนี่เป็นลูกก็พอใดตา
ตัวนี้ตัวแรกขาย ซุ่มพอมันสายอันดาวสายอัน น้ำโชค
โอ้น้ำโชคที่ว่า
มันนี่พ่อซื้อมาได้ตัวพอมัน
ครับ
พ่อเลยขายเขาวิไลฟาร์ม
เอ้าเขาวิไลฟาร์มหุ่นบ่อพ่อพันน่ะ
เขาวิไลฟาร์ม
โอ้
มันนี่วิไลฟาร์มขายไปใส่หมดตัวนั้น
น้ำโชคสายป่านสุรินทร์บ่จักนี่
แต่ว่าพอมันน้ำโชคละ
เพาะซื้อน่ะบ่
พอมันนั่นซื้อพอมันนั่นซื้อพอตัวของพอน้ำโชค ตัวลูกตัวพอตัวนี้มันเป็นลูกของน้ำโชคอีก
อ๋อเป็นลูกสำว่าเป็นหลานบักน้ำโชค
เป็นลูก เป็นหลานของน้ำโชค
พอของมันนั่นอันเขาขายเขาอันวิไลฟาร์ม
พ่อขายเขาวิไลฟาร์มแล้ววิไลฟาร์มจังที่ขายต่อไปใส่ทอดละ
บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาไปทางใด
โอ้โห จังที่ไปยังไงสงสัยลงไทยละ
โอ้แสดงว่าตาเล่นควายพ่อพันธุ์มาแต่ดนแล้วที่สันนี่
จะโดน
โอ้อันนี้ลูกสาวของเขาเนาะ
เจอสายนั่นมันมีสามบ้องละแม่มันซุ่มสายเพชรอุดรละซุ่มนี่
สามอ่องอีหลีพี่น้องเบิ่งครับแม่กับสามอ่องลูกกับสามอ่อง อ่องชัดเจนงามพร้อมนะพี่น้องแล้วก็หนาแห้งเบิ่งครับเบิ่งครับ
แต่ว่าบ่สูงดอกข้างหน้า เป็นกล้วยเลี้ยงไง
งามงามงามพี่น้องเบิ่งครับอันนี้ก็
นี่ก็ท้องแล้ว
อีกจักเดือนครับสีขอด
มันก็สิหลังแม่มันดูดอกประมาณจัก
โอ้
2 เดือน
จุดเด่นเนาะ แม่สาวทองแรกนะพี่น้องเบิ่งครับ อู้งามมีซื้อบ่ครับนี่เพิ่นนี่
สาวพันทิพย์ครับ
พันทิพย์
สาวพันทิพย์
แม่ของเขาได้ซื้ออย่างผมลืมถาม
สาวนางครับสาวนาง
สาวนางนะครับผมโอ้ยหนาแม่นความโพตายอีหลีเบิ่งครับผู้หางนี่เป็นผัวคือหางหมาเลยนะพี่น้อง
สาวนางกับพันทิพย์
แล้วก็เล็บงาม โอ้นี่ก็ใกล้แล้วผมว่านี่
เจอก็ใกล้แล้วที่คลอดแล้วล่ะ
เริ่ม นมก็ลงแล้วเด้ตา
นมลงไล่ๆกันเลยแล้วแม่กับลูกไล่กันเลย
ครับเอาโอเคโอ้ฝนตกพี่น้องนี่แหละครับผมมาเก็บบรรยากาศในพี่น้องได้เบิ่งเอา มีเบอร์บ่ตา
แม่เบอร์มีชื่อบ่ได้แล้วลูกเอ้ยอยู่หันเราอยู่ป้าย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผสมมันอยู่เฮียนนี่แหละ
บ่เอาง่ายๆเป็นอยู่อันติดกรมทางหลวง
ติดกรมทางหลวงในตาประทวนรวด
เลยกรมทางหลวงสิไป
ติดเลยไปกาฬสินธุ์ออกมาติดเลย
เส้นสิไปกาฬสินธุ์เลยมองไอ้
จึงยื่นตรวจสภาพรถนี่
มัน เชียงยืนตัวแต่ว่ารถอยู่ตรงข้ามแล้วก็
ตรงข้ามกันเลย
ผ่านสวน สุขภาพของเชียงยืนมานิดนึงเนาะตาเนาะ
นี่เดียวแมนเลย
เลยโค้งมากกับแมนเลยพี่น้องขั้นมาจากขอนแก่นสังเกตสายมือเนาะตาเนาะ
ใส่มือ
สายมือแต่ว่าขั้นมาจาก
ขอนแก่น
กาฬสินธุ์ทางพุ่น
กาฬสินธุ์ทางพุ่น
ขวามือเนาะเขาต้องไปยูเทิร์นมองกันสวนสุขภาพนิดนึงเอาราคาแบบถึกๆ
อยู่เทิร์นมอง
2,000 แล้วก็ผลงานนี่ครับ ที
ผล่งานเห็นแล้วเห็นดีทุกตัวเลย
อู้ดีแมันบ่
ดีทุกตัวเลยว่าพี่เสียเปรียบจักตัว
แถวบ้านนี่เขามาผสมเป็นจังไดลูกออกมา
ออกที่ใส่ดีทุกตัวอยู่หัวหน้าค่ำก็ใส่ดีทุกตัว
โอ้
เห็นมาแล้วพอนำมาเบิด
ลูก ครับ เอาเมื่อนี้ก็ขอบคุณพ่อตาหลายๆนะครับผมตายังก็ครับ
ครับขอบคุณครับ ตาว่าทวนหงทับครับ
ขอบคุณตาประทวน
จึงยื่นหมู่ที่ 8จึงยื่น
หงทับเนาะ โอ้บ้านเชียงยืนเนาะตาเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมก็แบบ
ครับ
จนแบบติดใจแล้วพี่น้องจนได้กลับมาหาตาเล่านะครับผมมาขอทายมาขอเบิงมาขอพูดคุยนะครับเอาขอบคุณตาหลายๆนะครับเด้อครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้ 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 อีสานเอ๋ย